มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ะ จัดงานวันคล้ายวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ครบรอบ สี่สิบสี่ ปี ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ครบรอบ สี่สิบสี่ ปี ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีพิธีสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า พิธีบวงสรวงพระกิ่งปวเรศ พระธนบดี และหมอชีวโกมารพัฒน์ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด และพิธีทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุคลากรของหน่วยผู้ล่วงลับที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ตลอดจนเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่หน่วย และผู้เข้าร่วมงาน โดยมีคุณณปภัสสิริพงษ์พล ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด กำลังพลและครอบครัวของหน่วยเข้าร่วมในพิธีค่ะ
ค่ะโอกาสนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะผู้แทนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเลยผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยอดีตผู้บังคับบัญชา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดเลยสมาคมสตรีอาสารักษาดินแดนจังหวัดเลยมูลนิธิสว่างคีรีคีรีธรรมจังหวัดเลยภาคเอกชนชุมชนนะคะก็ได้มาร่วมงานวันสถาปนา หน่วยในครั้งนี้ด้วยนะคะอย่างพร้อมเพรียงกันซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยทหารหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดนะคะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยด้วยดีเสมอมาค่ะ
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคง การรักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันประเทศ มุ่งมั่นในการพิทักษ์รักษาเอกราช เพื่อความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน มีความพร้อมสนับสนุนหน่วยทหารปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ โดยหน่วยนะคะ อยู่ที่พื้นที่ภายในค่ายศรีสองรักตำบลศรีสองรัก อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ ได้รับพระราชทานนามค่ายว่าค่ายศรีสองรักค่ะ ตามชื่อของพระธาตุศรีสองรักนะคะ อันเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นค่ายที่ สามสิบเจ็ด ของกองทัพบกนะคะ และมีพื้นที่รับผิดชอบก็คือจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู โดยเป็นหน่วยในอัตราของกองทัพภาคที่สอง ซึ่งหน่วยได้ถือเอาวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสถาปนาหน่วยค่ะ ซึ่งในปีนี้ครบรอบปีที่ สี่สิบสี่ ในการสถาปนามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ภายใต้การนำของพลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ะ